สวัสดีครับ วันนี้ผมการเติมเกม FIFA Online นะครับ ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปหน้าพัสนะครับ เมื่อเข้าไปหน้าพัส แล้วนะครับ ก็ให้เข้าตรง สองพันสิบสี่ FIFA World Cup นะครับมันเป็นหน้าแบบนี้ ให้กดเติมเงินครับ มันก็จะขึ้น หน้านี้มาครับ แล้วเราก็เลือกของเราครับว่าของเราเป็นอะไร เป็นทรูมันนี่ เป็นบัตรเงินสด เอส ซี บี ไทยพาณิชย์ อะไรของคุณก็ว่าไป ผมเป็นบัตรทรูมันนี่นะครับเนี่ยบัตรทรูมันนี่ แล้วก็เอาบัตรบัตรมาเติมครับ ครับ โอเค เมื่อเรา เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เติมเข้าไปครับ แล้วก็ใช้เมาส์ครับ ใช้เมาส์คลิกนะถ้าเกิดที่คีย์บอร์ดคลิกมันจะไม่ดีนะครับ โอเค ก็จะเจอแบบนี้ครับ สองเก้าสองห้าศูนย์แปดเก้าประมาณนี้ สำเร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค ไปเข้าในเกมนะครับ ตรงนี้ เข้าตรงที่ออนไลน์ครับถ้าใครถ้าแต่คุณว่าคุณเป็นเกมนะ นี่นี่เลย ก็กดนี้ครับเนี่ยกดนี้เลย เจอหน้านี้นะครับ นี่เว็บหลักเว็บหลัก มาเป็นอันนี้อันนี้เป็นอันนี้ แล้วก็กดนี้นะครับ ทำการเปลี่ยน Shell เป็น Cash ก็อย่างกันไป แล้วก็เนี่ย Shell ที่คุณเหลือเจ็ดสิบห้า Shell แค่ห้าพันเออกด convert ไป แค่นี้ครับ แล้วก็สามารถเติมเกม FIFA Online ได้แล้วครับ